ครับผมเพื่อนๆพี่น้อง FC ครับคลิปนี้นะครับกำลังจะทำการประกอบฝาสูบเวฟ125 คันนี้นะครับ ทีนี้นะครับฝาสูบเป็นรอยนะครับ ฝาสูบเป็นรอยเป็นเส้นเห็นไหม เนื่องมาจากรอยขัดรอยขูดมาก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เราเอากระดาษทรายลูบออกแล้วนะครับ ก็ยังเป็นรอยอยู่นะครับทุกท่านนะเห็นไหม มันเป็นรอยขูดรอยขัดแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ สิ่งที่ผมจะทำได้นั่นก็คือเลือกใช้ประเก็นชนิดนี้นะ นี่ชนิดที่เขาบอกว่าไม่ต้องทากาวทำไมถึงบอกว่าไม่ต้องทากาว เพราะว่า ไอเนื้อสีดำตัวนี้นะครับทำหน้าที่แทนกาวอยู่แล้วโดยปกตินะครับประเก็นมันจะมีแบบเคลือบสีกับไม่เคลือบสี นะครับไอพลาสติกตัวนี้นะครับทำหน้าที่แทนกาวของเราได้ดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไปทากาวเพื่อเผลอสีหรือว่าพลาสติกที่เขาเคลือบมาตรงนี้ มันจะพองนะครับ มันจะลอกแล้วมันจะรั่วมากกว่าเดิมดังนั้น ถ้าเห็นประเก็นที่เป็นสีแบบนี้นะครับ ไม่ต้องทากาวตามนี้เลยนะครับพี่น้องนะ